รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะคะตัวนี้จะเป็นเดทพาย,ยืดุ่นเวฟนะคะพี่ด้านหน้าของเขาจะแต่งลูกไม้เนื้อดีเลยค่ะพี่เป็นฟิลแบบใส่คุมแบบนี้นะคะแต่เป็นชุดเดทนะลูกไม้เนื้อนี้เลยนะคะพี่งานสวยมากๆกไม้เนื้อหนาอย่างดีเลยแล้วก็ซับในตรงเนื้อลูกไม้อย่างดีนะคะพี่แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบงานป้ายอย่างดีพี่งานเป็นอคอกลมนะคะเดี๋ยวขอเก็บป้ายนิดนึงอะงานตัวนี้จะเป็นอคอกลมนะคะพี่ แล้วก็เป็นฟิลใส่คุมแบบนี้พี่ชายกระโปรงก็ไม่ได้ตัดชายตรงงานสวนมากๆส่วนด้านหลังค่ะพี่เป็นผ้าเทปตัวเดิมเลยเป็นผ้ายืดบุนเว็บเนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะตัวนี้ผ้าไม่ย,ย้อยผ้าไม่มีซับในด้านหลังนะคะพี่ชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวชุดอยู่ที่40นิ้วนะคะพี่40-41นิ้วนะตัวนี้เป็นฟีไซส์ค่ะพี่มีไซส์เดียวแนะนําอ,อกตั้งแต่38ขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวย พี่ทรงสวยมากๆตัวนี้จะเป็นฟิลใส่สบายๆจะอ,อกเล็กก็ใส่ได้อ,อกใหญ่ก็ใส่ได้นะคะพี่ตัวนี้หน้าผ้าเขา5้า50ความยาว40-41นิ้วรุ่นนี้หนูขอให้โปรพี่นะสำหรับคนที่ติดตามช่องหนูให้พี่แค่2-3-9พอกับงานใต้ยอย่างดีนะพี่เอาไปแค่2-3-9ค่ะพี่พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาที่สั่งพิงตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไล์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องหรือที่แสงแล้วอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะเวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะคะพี่พิมพ์รหัสนะแลวตามด้วยสีด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสําคัญอย่าลืมจํารหัสให้ได้นะคะพี่รหัสจะอยู่ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสี ส้มอิดนะคะพี่ลายสวยๆแบบนี้เลยและซับในเนื้อหนาอย่างดีเหมือนเดิมพี่ไม่ต้องกลัวเลยหนูให้พี่โปแค่2องสค่ะสีส้มอิดนะคะพี่สีต่อไปถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่สีนี้พี่เรียกว่าส้มชานะคะพี่อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวชุด4ี่สนิ้ว2องสเเท่านั้นนะคะพี่สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะตัวนี้จะเป็นสีบานเย็นค่ะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่ให้พี่โปรพิเศษแค่สองสามเก้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะจะรับกี่โตัวก็ไม่บกเพิ่มค่ะรุ่นนี้เป็นชุดเดทพี่ผ้าดีมากๆผ้าลูกไม้อย่างดีซัตไม้อย่างดีนะคะพี่ตัวนี้หนูให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้น,นะค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้เท่านั้น,นะค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ สีกรมค่ะสีต่อไปถ้าพี่สะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่สวยๆเลยลูกค้าสีนี้นะคะพี่สีอ่อนกว่าจะเรียกสีส้มชานะคะตัวนี้และสีสุดท้ายค่ะพี่สีเข้มกว่าตัวนี้จะเรียกว่าสีส้มอิดนะคะพี่ตัวนี้หนูให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นพี่งานสวยมากๆเป็นฟิวแบบใส่คุมแบบนี้นะคะลูกไม้อย่างดีแบบนี้ซับในด้านหน้าเนื้อหนาย่างดีเลยค่ะพี่มั่นใจได้เลยตัวนี้ขอให้โปรพี่นะคะพี่ สองสามเก้าเท่านั้นค่ะมันใต้สวยๆเลยตัวนี้คุ้มมากๆค่ะพี่เอาไปแค่สองสามเก้า